สวัสดีค่ะ ที่นี่คือสาหกิจชุมชนบ้านสามพร้าว ตั้งอยู่ที่บ้านสามพร้าว จังหวัดอุดรธานีค่ะ สาหกิจชุมชนบ้านสามพร้าวแห่งนี้เป็นสาหกิจที่ทำสุราจากน้ำมะพร้าวค่ะ เมื่อกลุ่มของพวกเราเดินทางมาถึงที่สาหกิจชุมชนบ้านสามพร้าวนะคะ กลุ่มของพวกเราก็จะเจอกับคุณราชันคำบรรลือค่ะ เป็นผู้ให้ความรู้เกี่ยวกับการกลั่นเหล้าจากมะพร้าวค่ะ คุณราชันได้ให้การไว้ว่าเมื่อก่อนก่อนที่จะมาเป็นสาหกิจสุรา คุณราชันบอกว่าได้ทำแหนมเนื้อวัวค่ะ โดยมีสมาชิกผู้ร่วมทุนทั้งหมดจำนวน สิบ ท่าน และใน สิบ ท่านนี้ในปัจจุบันก็ได้เป็นสมาชิกในกลุ่มสาหกิจสุราด้วยค่ะ โดยเริ่มต้นตอนแรกผู้ร่วมลงทุนทั้งหมด สิบ ท่าน ได้ลงทุนท่านละ สองหมื่น บาท เป็นจำนวนเงิน สองแสน บาทค่ะ ในการทำแหนมเนื้อวัว แต่เมื่อได้ลองทำแหนมเนื้อวัวแล้วกลับพบว่าไม่สามารถเป็นไปได้ค่ะ เนื่องจากมีคนทำที่หลากหลาย และการเก็บรักษาไม่เป็นที่พึงประสงค์ค่ะ และหลังจากที่พบว่าแหนมเนื้อวัวไม่สามารถเป็นไปได้ตามที่คาดหวังไว้ คุณราชันและทางสมาชิกทั้ง สิบ ท่าน จึงได้หันมาทำเป็นสุราจากมะพร้าวค่ะ ในการทำเหล้าจากน้ำมะพร้าวนั้นค่ะ คุณราชันและทางทีมงานได้เริ่มจากการหาน้ำมะพร้าว โดยการหาซื้อมะพร้าวจากแหล่งชุมชน ชาวบ้านค่ะ และได้ราคามาเป็นลูกค่ะ ลูกละ ยี่สิบ บาท หรือถ้าคิดเป็นราคาต่อลิตร ถ้าได้เป็นน้ำก็จะอยู่ที่ลิตรละ สองร้อย บาท ในการกลั่นสุราต้องใช้อยู่ที่ สองร้อย ลิตรต่อรอบ ขายสุราขวดละ หกร้อย บาท และนอกจากเหล้ากลั่นสุราจากน้ำมะพร้าวแล้วนะคะ ก็ยังมียาดมที่ทำขึ้นมาเอง โดยใช้สมุนไพร เช่น ผิวมะกรูด เปลือกส้มโอ ตะไคร้เป็นหลักค่ะ และตอนนี้อยู่ในช่วงของการทดลอง เมื่อเข้ามาบริเวณด้านในที่สาหกิจชุมชนเป็นแหล่งที่ผลิต เข้ามาด้านในจะเจอกับอุปกรณ์การกลั่นสุรา โดยมีเครื่องกลั่นสุรา เครื่องต้มสุรา ห้องบ่มสุรา ห้องเก็บสแตมป์ ถังบ่มสุรา ในการทำสุราจากมะพร้าว เราได้น้ำมะพร้าวมาจากที่สวนคุณน้อมจิต ในตำบลสามพร้าวเป็นหลักค่ะ เพื่อนำมาทำการกลั่นสุรา และก่อนที่เราจะได้น้ำมะพร้าว เราก็ได้ทำการคัดเกรดมะพร้าวก่อนที่จะนำมากลั่นด้วยค่ะ ในขั้นตอนการผลิตค่ะ เราได้เฉาะเอาน้ำมะพร้าวและใช้เวลาไปจำนวน สาม ชั่วโมงค่ะ และจากนั้นเมื่อได้น้ำมะพร้าวแล้ว เราก็จะนำน้ำมะพร้าวมากรองสิ่งสกปรกออกจากน้ำมะพร้าวค่ะ เมื่อได้น้ำมะพร้าวตามมาตรฐานที่ตั้งไว้ เราก็นำน้ำมะพร้าวมาผสมกับยีนไว้ สิบ นาทีค่ะ และหลังจากนั้นเราก็จะหมักทิ้งไว้จำนวน หนึ่งพันแปดร้อย ชั่วโมงค่ะ ในช่วงฤดูหนาวจะใช้การบ่มมากกว่าในช่วงฤดูร้อน และหลังจากนั้นจะมีการวัดค่าน้ำตาลความหวาน สอง ครั้งค่ะ ในการวัดค่าน้ำตาลต่อครั้งนั้นใช้เวลาจำนวนครั้งละ สิบ นาทีค่ะ ในขั้นตอนการต้มสุรานะคะ หากเครื่องต้มยิ่งใหญ่ท่อองศายาวยิ่งดีต่อการต้มสุราค่ะ ในการต้มสุรานั้นเราจะตั้งไฟให้อยู่ในระดับพอดีค่ะ ในการตั้งไฟนั้นเราจะใช้เวลา แปด นาทีค่ะ จากนั้นจะบรรจุลงถังเพื่อพักไว้จำนวน สิบ นาทีค่ะ ในการบ่มสุรานะคะ เราจะเทน้ำมะพร้าวที่กลั่นไว้ลงไปในถังจำนวน สิบ นาทีค่ะ และบ่มสุราไว้จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั่วโมง แล้วพักไว้ในถังอีกที่ สิบ นาทีค่ะ โดยในการบ่มสุรานั้นเราจะนำสุราไปบ่มไว้ที่ห้องเก็บสุราทางที่สาหกิจได้เตรียมไว้ค่ะ ในการตรวจสอบการบ่มสุรานั้น คือการตักสุราที่บ่มไว้บางส่วนมาจากถัง และใช้คนจำนวนหนึ่งคน และใช้เวลาจำนวนสองนาทีค่ะ เก็บเพื่อไปตรวจสอบจำนวนสองนาทีเช่นกันค่ะ และตรวจสอบความเข้มข้นครั้งที่หนึ่งจำนวนสิบนาทีต่อสองคน และความเจือจางสามสิบนาทีต่อหนึ่งคนค่ะ และในการตรวจสอบความเข้มข้นครั้งที่สองใช้เวลาจำนวนสิบนาทีต่อสองคนค่ะ และใช้การบันทึกข้อมูลสองนาทีต่อหนึ่งคนค่ะ และเมื่อการบ่มสุราของเราเป็นไปตามมาตรฐานที่ตั้งไว้ตามครบจำนวนดีกรีที่สี่สิบดีกรี จากนั้นก็นำไปสู่การบรรจุผลิตภัณฑ์ค่ะ และบรรจุภัณฑ์ที่เราได้ใช้ก็คือบรรจุภัณฑ์ที่เราออกแบบเองค่ะ แต่ในส่วนของขวดเราจะนำเข้ามาจากประเทศจีน ในการบรรจุภัณฑ์นั้นเราจะใช้เวลาจำนวนสี่ชั่วโมงค่ะ สี่ชั่วโมงเราจะใช้จำนวนคนที่สามคน จากนั้นเราก็เตรียมส่งออกได้เลยค่ะ และเวลาการเตรียมส่งออกเราใช้เวลาไปประมาณสี่ชั่วโมงค่ะ ในขั้นตอนของการส่งออกนะคะ เมื่อสินค้าของเราพร้อมที่จะส่งออกผ่านเกณฑ์ตามมาตรฐานแล้ว เราก็ต้องผ่านการตรวจสอบผลิตภัณฑ์ก่อนค่ะ ในการตรวจสอบผลิตภัณฑ์เราใช้เวลาในการตรวจสอบผลิตภัณฑ์ไปที่สองชั่วโมงสามสิบนาทีค่ะ หลังจากนั้นเมื่อผ่านการตรวจสอบขั้นตอนต่างๆมาเรียบร้อยแล้ว และผ่านเกณฑ์ตามมาตรฐาน เราก็จะส่งออกเลยค่ะ ในการขายการส่งออกจะมีหน้าร้านค่ะ ก็คือที่สาหกิจชุมชนสามารถเข้ามาสั่งซื้อได้เลยค่ะ และมีผ่านไปรษณีย์หรือทางออนไลน์ค่ะ และแผนอนาคตที่จะถึงนี้ที่สาหกิจชุมชนบ้านสามพร้าวก็จะส่งออกที่ประเทศดูไบค่ะ
มันบ่แล่นคือจั่ง